ทำไมจะทำร้ายพี่อย่างนั้นนะหนูดี ร้ายนะเราเนี่ย อยากเล่นหิมะกับพี่เขาเหรอ เย็นไหม เปิดไม่ได้เหรอ ขาวจุนพูน จ้าเอ๋ ไม่ไปมั้งหนูดีลูกเฝ้าบ้านดีกว่าไหม ข้างนอกมันหนาวนะ ไม่ไปเนาะ เฝ้าบ้านไหม ไปเฝ้าบ้านลูก หนูดีเฝ้าบ้านลูก ไปด้วยเหรอ ไปเล่นหิมะด้วยเหรอ ไปเดินเดินเดิน บ้านหิมะกะสิหนาได้จักหน่อย เพราะว่ารถบ่ได้เข้ามาเกรด ปีนี้มันช่วงที่เฮาบ่ได้รับลูกค้าเนาะ กะสิบ่เกรดดอก กะสิปล่อยไว้จั่งซี้ มื้อฮื้อกะสิเป็นฝน มันกะสิละลายแล้วล่ะจ้ะ ขนาดหนาวปานใด รถจักรยานก็ยังมาปั่น แต่งึด เป็นหยังเขาเจ้าคือบ่ปั่นหม่องถนนดีๆ คือปั่นขึ้นเขาไปทางพู้นแหม หนทางก็ลำบาก สิไปจั่งใดล่ะหั่น คือฮู้ดีแท้ ต้นสน หิมะจับใบมันก็ขาวๆ เขียวๆ งามไปอีกแบบหนึ่ง ต้นสนนี่ใบมันบ่โลนเด้อ หน้าหนาว
หม่องที่รถเขากวาดถนนกวาดบ่ถึง หิมะมันก็สิหนาๆ แหน่จักหน่อย ป้ายที่เห็นอยู่ข้างหน้าเป็นป้ายสิ้นสุดเขตการปกครองหรือสิ้นสุดเขตอำเภอ ที่เห็นไปข้างหน้าก็เป็นเขตอำเภอใหม่จ้ะ
นี่มา ด้านนี้ ด้านนี้ โอ้ย มาแล้ว อ่ะ หนึ่ง สอง สาม แดนนี่ แดน แดนนี่ แดนนี่ หนึ่ง สอง ขาวจุนพูน นึกว่าดอกฝ้ายกำลังบาน ขาวคือดอกฝ้ายนี่ล่ะจ้ะ
อันนี้เป็นอีกฝั่งหนึ่งของป้าย เขาก็สิบอกว่ายินดีต้อนรับ ข้อยก็อยู่นี่ล่ะจ้ะ เขตสกอฟิซาว่าซั่น ถนนนี่เขาเกรดไปรอบหนึ่งแล้วเด้อ เบิ่งด้านซ้ายมือนะจ๊ะ บ้านคนเขาเจ้าบ่ได้เกรด หิมะมันก็สิหนาๆ ได้จักหน่อย แต่ว่าถ้าหิมะตก คนก็สิบ่ไปไสดอกจ้ะ เฝ้าบ้าน
กำลังลงเม็ดมาหนาๆ เลย มืดเด้อ ถ้าหิมะตกนี่แหม หนาวนำ เบิ่งหูดังแดงหมดแล้ว มือกะแดงเด้อ เบิ่งจ้ะ แพ้เด้อ หิมะนี่แหม มันกัดได้ กัดมือ เย็นจนบ่รู้สึกพุ้นล่ะจ้ะ บ่ฮู้สึกหยัง บ่ฮู้สึกเจ็บ <laughs> มันเจ็บเกินเจ็บ เบิ่งเว้าก็เกือบบ่ออกแล้วจ้ะ ปากหน้าชาไปหมดแล้ว <laughs> นี่ก็คือหิมะแรกของปีนี้จ้ะ มันก็คือสิมาเรื่อยๆ อีกอยู่ดอกเนาะ เบิ่งแล้วก็ฝากติดตาม Thailoei palor ให้พี่นัทเด้อจ้า หนาว